ครับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ตาเสนก็ได้ออกมานา คือเก่าครับประจำวัน มาได้เก็บดอกแคครับพี่น้อง กำลัง บรรจุถุงครับ สิได้จักถุงมื้อนี้บ่หลายครับบ่หลายมื้อนี้ก็บ่หลาย บรรจุถุงแล้วก็สิได้เข้าบ้านพี่น้อง นี่คือบ้านสวนอยู่ฟ้านายูโร บ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับผมจังหวัดสกลนครวิถีชาวบ้าน วิถีชีวิตจริงๆครับที่ออกมา หน้าครับมาเก็บ ผลผลิต คือดอกแคครับ แทบทุกวันครับเก็บดอกแค มาเรื่อยๆครับพี่น้องมา เก็บมาเรื่อยๆ มื้อนี้ถุงก็ บ่หลายครับ ลืมเอาถุงมาจะได้เอาเข้าไปบรรจุอยู่ในบ้านก็มีครับ ครับประมาณนี้ครับผม มื้อนี้ก็ เดินทางมาฮอด วันที่9แล้วครับ9ค่ำละ วันที่9 9ค่ำผม <coughs> เดือนหนึ่งแล้วครับเดือนธันวา แล้ว ซา บ้านเฮาก็เอื้อนเดือนอ้ายเดือนนี้แล้วครับ เดือนนี้เดือนอ้ายเดือนนี้แล้ว ครับคือชีวิตจริงๆ <laughs> ของบ้านสังแป้นครับบ้านสังแป้น ของตาเสนครับ เสนหรือว่าตาปาน บ้านสังแป้นครับ นี่ครับ ยังอีก คู่หนึ่งครับ แต่ก็สิบ่เบิดครับยังอยู่ถุงเดียวครับ ถุงบ่หลายครับสิได้เอาเข้าบ้านนะ เหลือถุงเดียว <laughs> มีอยู่3ถุงครับมื้อนี้ เหลือนั่นก็เอาเป็นเมียบรรจุอยู่บ้าน ครับผม ครับดอกแค ใหม่ๆครับตอนเช้า อยาก หนึ่งอยากลวกก็เชิญเลยครับร้าน ลาบกบต้มแซ่บ ละบ้านแม่อ้อยเด้อบ้านโล่งหนูเจน ครับว่างหน้าบ้านน้ำเพิ่นพุ่นละ บริการพี่น้องครับผม ครับนี่คือดอกแคครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่เขามา ให้กำลังใจครับ กำลังใจ ต้องเกษียณครับ <laughs> ต้องขอ ให้พี่น้องทุกคนทุกครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ฮอดวันที่1ที่16ก็ให้เฮงๆปังๆได้รับรางวัล รัฐบาลลอตเตอรี่ครับ ได้3ถุงครับที่บรรจุอยู่นี่3ถุงครับพี่น้อง ครับนี่คือดอกแคครับผม แค่ครับเหลือนี่ก็เข้าบ้านครับเข้าบ้านเพราะว่าถุงบรรจุบ่มี ประมาณนี้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคน เด้อที่เข้ามา ให้กำลังใจครับขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัวครับผมก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับเข้าบ้านละ สวยแล้วครับ7 โมงกว่าแล้ว ดอกแคก็เบิดบ่คักดอกครับยังเก็บบ่เบิด